อ่านหนังสือ พัฒนาตัวเอง พัฒนา skill ศึกษาการเงินและก็การลงทุน หรือแม้แต่การฝึกเป็นคนที่มีวินัยแบบคนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในการตื่นเช้ามาแล้วทำการบ้านสองวิชาเลยนะคะทุกคนวันเสาร์เนี่ยหนูจำได้ แล้วมันก็ทำให้หนูแบบทำได้แบบที่เราพูดไว้ อาจจะมีบ้างที่แบบผัดวันประกันพรุ่ง แต่มันน้อยลงเรื่อยๆ พอเราออกกำลังกายทำให้เรามีวินัยมากขึ้นจริงๆคน ตอนนี้ทุกคนรู้ยังคะว่าการออกกำลังกายเกี่ยวข้องกับธุรกิจคุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ และข้อข้อที่สองนะคะ ก็คือพัฒนาตัวเองแล้วได้อะไรทุกคนจะงงว่าพัฒนาตัวเองเนี่ยมันได้อะไร มันมันรวยเหรอ มันทำให้เราสำเร็จเหรอ Yes, very good. มันทำให้เราสำเร็จขึ้นค่ะทุกคน การพัฒนาตัวเอง การอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ต่อให้เราอ่านหนังสือสิบกว่าเล่ม แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำ ไม่สร้างเพจ ไม่ทำคลิป ไม่ไลฟ์สด ไม่ตัดต่อ ไม่ทำโปรแกรมต่างๆ ที่เราทุกคนเคยทำกันเนี่ย มันจะไม่เกิดคำว่าสำเร็จ ทุกคนอาจจะติดกับดักของการพัฒนาตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ